หนุ่มหน้าเกลือสู่พระเอก MV เพลงล่าสุดของลิซ่าค่ะ ซาคากุจิ เคนทาโร่ นักแสดงและนายแบบชาวญี่ปุ่นชื่อดังที่อยู่ใน MV ของลิซ่าเขาไม่ใช่แค่ดังอย่างเดียวแต่เขาเป็นต้นแบบของความหล่อที่เราเรียกว่าหนุ่มหน้าเกลือ หรือภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าชิโอกะและคำว่าหนุ่มหน้าเกลือเนี่ยแปลว่าคนที่จะไม่ได้แบบหล่อเด่นแต่ว่ามีเสน่ห์ดึงดูดคนได้ใบหน้าโดยรวมของเขาเนี่ยจะเป็นใบหน้าที่ดูสะอาดสะอ้านแต่ไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นผิดปกติไป ส่วนดวงตาเนี่ยชั้นเดียวหรือว่า2ชั้นหลบในผิวก็จะเป็นคนที่ผิวขาวหรือขาวเหลืองแบบไม่เข้มมาก จมูกอาจจะมีสันคมแต่ว่าปากเนี่ยก็จะดูไม่หนา จะดูบางๆไม่ได้เด่นอะไรมากนะคะ แล้วก็ใบหน้ารูปหน้าโดยรวมเนี่ยไม่เหลี่ยมเกินไปหรือว่าไม่กลมเกินไป รวมๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ดู plain ๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นนิยามของคำว่าหนุ่มหน้าเกลือ ยิ่งดูใน MV ของลิซ่านะคะ
難しい質問だな。
ก็ยิ่งดูอบอุ่นมาก
リサは？
หมอก็เลยติดเพลงนี้ไปเลยค่ะ เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างคะ?